광안리에서 드론쇼 가보고 싶은데 그리고 우리는 그 드론쇼 같이 볼래요? <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาอยู่ที่광안리นะคะก็มามีโดรนโชว์นะทุกคนเราก็เลยจะมาดูโดรนโชว์กันนะทุกคนมาดูโดรนโชว์ไปด้วยกันนะคะใครที่มาดูย้อนหลังฝากกดไลค์กันด้วยนะคะทุกคนไปดูโดรนโชว์กันเลย하나 둘 셋อ้าวเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวเราจะทำยังไงดีเราจะไปใกล้ทะเลเดี๋ยวรอคนมาก่อนนะคะไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงกันหรือเปล่านะ 안녕하세요ปันปันสวัสดีค่ะวันนี้พี่อยู่ริมทะเลวันนี้มีโดรนโชว์พี่ก็เลยอยากจะให้ทุกคนมาดูโดรนด้วยกันอาจจะไม่ได้เห็นหน้าพี่นะคะเราไปดูโดรนโชว์ด้วยกันปันปันพี่อยู่ปูซานนะคะมาดูโดรนโชว์ด้วยกันนะฝากกดแชร์ด้วยนะปันปันไปเลยดูโดรนโชว์กันนี่อันนี้คือทะเลนะคะและอันนี้คือโดรนโชว์ 안녕하세요 여러분 핌입니다. 오늘 부산에서 부산 광안리 가봤는데 오늘은 드론쇼 있어요. 그래서 라이브 여러분에게 라이브 같이 볼 거예요. เรามาดูโดรนด้วยกันนะคะ <laughs> 예쁘지요? สวยใช่ไหมอันนี้ให้ปันๆเลย อันนี้อยู่ที่เกาหลีใต้นะคะ ทุกวันพอเวลาริมทะเลเขาก็จะมีโดรนโชว์ เราก็เลยมาถ่ายรูปให้ดูนะคะ เราดูไปด้วยกันนะ น่าจะประมาณ 5 นาที 10 นาทีแหละ ก็มาดูไปด้วยกันนะคะ 안녕하세요 여러분. 광안리에서 드론 쇼 있어요. We have like drone show today, so I want to you guys to go and watch together with me. ที่ญี่ปุ่นหนาวมากเลยโอ้ที่นี่ก็หนาวเหมือนกันค่ะ สวยไหมสวยไหม <laughs> ว้าวจะกลายเป็นรูปอะไรกันนะ วันนี้เป็นวันซอลลันนะคะซอลลันคือ한국에서 새해 있어요. 설날라고อ่ะว้าวเป็นวันซอลลันนะคะวันปีใหม่ของประเทศเกาหลีนะคะเกาหลีใต้นะคะก็จะแบบซอลลันพกมานิพาดุเซโอ여러분들이เย้เย้เย้ <laughs> เขาก็เป็นวันปีใหม่ของเขานะคะของที่เกาหลีก็เลยเป็นเทศกาลฝาก capture รูปด้วยนะ <laughs> อ่า มาดูด้วยกันนะคะ 안녕하세요 หนาว 7 องศา ว้าวว้าว Hi hi everyone. Today Korea, South Korea, Busan have a drone show. It's about New Year, Korean New Year. They call Seollal. So today the theme of the drone is like Korean New Year's. So in 광안리에서, oh no, in Gwangalli they will have like a drone show every Saturday, but today is special day, so we have it on Sunday. So if you like it, please like for me. Wow. <laughs> Thank you so much for watching together. พรุ่งนี้ไลฟ์สดอีกไหมคะ ปันปันถาม พรุ่งนี้วันจันทร์พี่ไปโรงเรียนค่ะ 안녕하세요 여러분. 광안리에서 드론 쇼 있어요. 오늘 the theme is 진짜 오늘 설날 theme 있어요. Hello Lisa Hi สวัสดีค่ะแคท 안녕 안녕 เอาโดรนโชว์มาฝากริมทะเลนะจ๊ะ อยู่ควางอาลี วันนี้เขามีโดรนโชว์เป็นวันซอนลันปีใหม่ของประเทศเกาหลีนะจ๊ะ ก็เลยมาถือกล้องส่งให้ทุกคนดูนะคะ ส่งความสุขให้ทุกคนนะ อาจจะไม่ได้เห็นหน้าเรานิดนึงแต่มาดูโดรนโชว์ไปด้วยกันนะคะ 새해 복 많이 받으세요 ว้าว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 สวยไหมสวยไหมเขาทำโดรนโชว์เป็นธีมต่างๆนะคะ วันนี้ก็เป็นวันซอนลัน อันนี้เป็นกิจกรรมเป็นเกมลูกข่างนะ เป็นลูกข่างของเขา เป็นการละเล่นพื้นบ้านของเขานะคะ I like K-pop song Korea. Me too Lisa K-pop. <laughs> มีแห้งสบายดีคุณพี่คนสวย สบายดีจ้า ยังไม่เห็นหน้าพี่นะ เดี๋ยวมาดูโดรนโชว์ด้วยกันก่อน ส่งตรงจากปูซานเลย I like BTS and Blackpink. For me, I like BTS and Pao. Nice to meet you, Lisa K-pop. <laughs> ฝากกดไลค์กันด้วยนะคะ อยู่ไหนคะ สวัสดีค่ะโปอยู่ปูซานค่ะ เกาหลีใต้ค่ะ คุณปันบอกว่าพรุ่งนี้หนูก็ไปโรงเรียนนะคะ โอ้ เป็นกำลังใจให้นะ เราส่งกำลังใจให้กันเนาะ Nice to meet you too, Lisa. Yay, thank you so much for coming. Now I'm at South Korea, Busan, and then they will have a drone show today. So I want to you guys to watch together with me. 같이 볼래요? 드론쇼 อันนี้ใครดู Squid Game Squid Game 봤어요? Squid Game ใครดู Squid Game บ้าง อันนี้เป็นเกมอะไรนะ หมากเก็บของ Squid Game ใช่ไหม Squid Game 봤어요? 이거는 Squid Game에서 이거 그 놀이 한국 전통 놀이 있어요. 맞아요? 아, ว้าวมีทำเป็นท่าแบบโยนด้วยนะ พี่กลับไทยไหมคะปันปันถามยังไม่กลับค่ะ เรียนก่อน เราขอยกกล้องสูงหน่อยนะ เพราะว่ามีรูปคนอื่น คนอื่นจะได้ไม่ติด So beautiful 3D. Yes, it's three. It's a drone. It's a drone show. If you have time, please come to Busan. If you have time, please come to South Korea and watch the drone show. It's very beautiful. They have every Saturday night. <laughs> ว้าว สวยมากค่ะปันปันสวยเนาะสวยเนาะพี่ยังชื่นชอบเลยโอเคเขาจะเปลี่ยนเป็นอะไรอีกว้าว What is this? อ้าวเป็นแบบเหมือนคล้ายๆถุงเงินถุงทองเหรอว้าว 새해 복 많이 받으세요. <laughs> 여러분들이 새해 복 많이 받으세요. 딴 따단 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 리사 K-pop pirate. <laughs> It's not the pirate, it's the money. <laughs> มีแฮงบอกสวยค่ะสวยค่ะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นนะคะเลยมาไลฟ์ให้ดูนะจ๊ะรถเวอร์ใช่ไหมอ๋อรถมาพี่ดูที่ไหนคะปันปันอยู่ริมทะเลค่ะปูซานเกาหลีใต้จ้าว้าวอันนี้เขียนว่าจื้อกอุนหยองจอยโพเนเซโยขอให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะประมาณนี้นะถ้าแปลไม่ผิดจื้อกอุนหยองจอยโพเนเซโย Oh yeah, money. Yes, we need to have the money. <laughs> 즐거운 명절 보내세요. ขอให้แบบมีครอบครัวสุขสันต์ชีวิตสุขีอะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะคะอืม It's good because the meaning is like a blessing us to have in the whole years we have the happy together, we have the happy life, we have the like a healthy, have a money and have the happy life. หนูอยากอยู่เกาหลีใต้ค่ะมีโอกาสมาให้ได้นะพยายามฝึกภาษาเยอะๆนะคะภาษาเป็นสิ่งที่ทำให้เราไปได้หลายๆประเทศส่งกำลังใจให้นะว้าวปีนี้ปีงูเหรอใช่ปะปีนี้ปีมะเส็งหรือปีมะโรงปีมะโรงหรือปีมะเส็งนะ This is a snake, right? This is the years of snake or dragon? Snake, right? <laughs> Snakes, Lisa K-pop. <laughs> Wow, and today is very cold, so they will have like a scarf, the mokoli. They wear the scarf because it's อ๋อปีงูอุ๊ยขอบคุณมากค่ะปันปัน They wear the scarf because now is like the winter season in Korea. อ๋อ so cute ตอนนี้ก็คือเป็นหน้าหนาวนะคะ เขาก็เลยให้งูใส่แบบว่าผ้าพันคอด้วย You guys, it's so sorry. I need to speak three language: Thai, Korea, and English. So please understand. <laughs> เอาตรงๆป้าจะมีหนูยังไม่รู้เลย <laughs> เหมือนกัน <chuckles> เอาตอนนั้นงูเริ่มหมุนแล้ว งูเริ่มหมุนแล้วงูเริ่มหมุนแล้วนะฮะ <laughs> เฮ้ยงูหมุนตัวทุกคน The return to their body. Wow, so nice. 안녕하세요, 여러분. 부산에 드론쇼 있어요. Do you know the song K-pop like that for me, girls? Ah, how you like that? Do-dun, do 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 do. It's right. That one is right. Right? อ่าตะตะตึงตึง They have a song นะฮะ มีเพลงด้วย อยากบอกว่าพูดภาษาแบบปนกันไปหมดเลยอะ งูหมุนได้ด้วยค่ะปันปันใช่ ตอนนี้งูหมุนได้นะฮะ Hi everyone. 안녕하세요. 여러분, 핌입니다. 오늘은 광안리에서 드론쇼 같이 볼 거예요. 오늘 설날 있잖아요. 그 드론쇼 있고 그 예뻐요. 끝났어요? 끝났어요? 10분쯤 10นาทีเท่านั้นนะฮะ 10 นาทีเท่านั้นนะคะโอเค เหมือนน่าจะกลับไปกันหมดแล้ว อ่ะรอดูซิอันนี้ก็คือควางอาลีนะคะปูซาน South Korea นะคะ เขาใช้อะไรทำปันปันโดรนค่ะโดรนเคยเห็นเครื่องบินเล็กๆโดรนปะเขาใช้โดรนนะคะ ตอนนี้เขาน่าจะกลับเข้าที่แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูก่อนที่เราจะไป bye bye กันเดี๋ยวจะให้ดูตรงเป็นจุด checkpoint landmark ของปูซาน landmark ของควางอาลีนะคะ อันนี้โดรนเก็บไปเรียบร้อยแล้ว เราจะส่งไปให้คุณดูหนึ่งสองสามโอเค เดี๋ยวเราจะ อันนี้ก็คือปูซานควางอาลีนะคะทุกคน 코리아 와서 광안리 가보세요. อ่าโอเค ก็ประมาณนี้นะทุกคน วันนี้พาน้องกระต่ายมาดูควางอาลีด้วย มาดูโดรนโชว์ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ 12 นาทีขำๆนะ แล้วเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเอาไว้ค่อยดูกันไลฟ์กันใหม่คราวหน้านะคะ คือ다음에 또 봐요. 오케이, 감사합니다. 같이 드론쇼 보고 다음에 또 봐요. 오늘은 안녕. บ๊ายบายนะทุกคน มืดมากใช่เห็นแต่หน้าพี่นี่ทาหน้าขาวมากเลยนะ ส่งมาให้ดูนะคะ มาดูย้อนหลังฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้คราวหน้าไลฟ์กันใหม่ บ๊ายบายค่ะ다음에 또 봐요. Bye.